จะไปออกบูธงานต่อ ผมนายกรกฎสุขสวัสดิ์นะครับ ประกอบอาชีพเป็น นักออกแบบแล้วก็จำหน่ายเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับ
ครับผมนายธีรเดชทองดานะครับตอนนี้ก็ทำงานอยู่ระยองนะครับ
ค่ะดิฉันนางสาวมณีนุชนะคะบุญบรรลุนะคะ ตอนนี้เป็นพนักงานของบริษัทไทยเบเวอเรจค่ะ
ต้องพูดถึงประสบการณ์เนาะเราอย่างผมกับธีรเดชเนี่ยจะเป็นนักกลอนทีมแรก ซึ่งเรา ก็เป็นเด็กดื้อกลุ่มหนึ่งที่ไม่รู้จักคำว่ากลอนดีกว่าแล้ว วันหนึ่งที่อาจารย์วิษณุเข้ามาปุ๊บ แล้วเห็นเรา ไม่มีอะไรทำมั้งเราไม่มีอะไรทำกันเราเที่ยวเล่นไปวันๆอยากจะไม่เรียนเราก็ไม่เรียน แล้ววันหนึ่งเราก็แบบ อาจารย์ชวนเข้าไปเพื่อแบบให้เรามีอะไรทำเพื่อจะได้ เลิกดื้อดีกว่าใช้คำว่าเลิกดื้อเลิกฟุ้งซ่านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับก็ไปเข้า ฝึกอบรมอยู่กับคณะกรอาจารย์กับอาจารย์สอนมาใช่ไหมครับแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างในการใช้ชีวิต กรุงเทพครั้งแรกสำหรับพวกเราก็ถือว่าเป็นครั้งแรกจริงๆ จะว่าขอพูดถึงครั้งแรกที่กรุงเทพเลยดีกว่าเนาะ เราไปกัน4คนวันนั้น ด้วย รถตู้รับจ้างที่เขาเรียกเหมือนกับอะไรบริษัททัวร์อะไรประมาณนี้ครับกับรถเมล์อย่างนี้ด้วยงบอาจารย์วิษณุเองด้วย ซึ่ง วันนั้นเราไปกันที่โรงเรียนปากเกร็ดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เราก็ ไปกันแบบเด็กบ้านนอกอย่างที่อาจารย์ชวินบอกแต่งตัวกันมอซอไป ไม่รู้จักอะไรเลยสักอย่างหนึ่งแม้กระทั่งบันไดเลื่อนอย่างที่บอกครับลิฟต์อะไร ไปพักกันโรงแรมก็เป็นครั้งแรกในชีวิตในพักโรงแรมจากเมื่อสมัยสัก10 ปีที่แล้วเรื่องเทคโนโลยีก็ยังไม่มี ในแถวนี้แน่นอนครับมีแค่ทีวีกับการ์ตูนแค่นั้นเองที่เราจะเข้าถึง ซึ่งนั่นคือครั้งแรกที่เราไปแล้วผมรู้สึกว่าวันนั้นอ่ะ มันเป็นจุดประกาย ไม่ได้หมายความว่าเราอยากไปแต่งกลอนเป็นนักกลอนแล้ววันนั้นเป็นจุดประกายอย่างแรกคือเราอยากไปเที่ยวกรุงเทพอีกที่เราอยากจะเรียนต่อคือเราอยากไปเที่ยวกรุงเทพอีกเราเลย ทีนี้เราก็เลยมาแต่งคำประพันธ์ไปเรื่อยๆ จน ครั้งแรกที่รับรางวัลนะครับคือ วันนั้นผมประมาณปี50ผมมีโอกาสติดตามอาจารย์วิษณุไปงานกวีนานาชาติ แล้วระหว่างอีกวันคือ วันที่2อ่ะมันจะมีงานประกวดวันยุวกวี วันนั้นเป็นโชคร้ายของผมกับอาจารย์วิษณุคือวันนั้นเราไม่มีเงินรถกลับบ้านกัน ก็เลย ขออาศัยรถ โรงเรียนประจินกัลยาณีกลับมาด้วยคือเราก็ต้องนั่งรอรถตู้ของเขาที่เขาไปแข่งกลอนกันแล้วเราอาศัยแล้วเขากลับมาใช่ไหมครับ เขาก็เลยประกาศหัวข้อให้ พวกเราแต่งกลอนกระดาษกันระหว่างที่เรากินข้าวกันก็เรามีโอกาสแต่งกลอนกระดาษวันนั้นผมยังจำบทกลอนบทนี้ได้เลยหัวข้อ ข้างหลังภาพนะครับขออนุญาตพูดนิดนะครับ ข้างหลังภาพสงครามคือความทุกข์หลังภาพยุคคอร์รัปชันคือปัญหาข้างหลังภาพทุกช้ำคือน้ำตาข้างหลังภาพปัญญาคือคว้าชัย ใยความคิดกักขังมองหลังภาพเมื่อรับทราบว่าเบื้องหน้าข้ายิ่งใหญ่ เอาตานอกมองให้ซึ้งถึงตาในจะเข้าใจว่าควรมองภาพสองมุม คือมุมที่รู้วิเคราะห์ความเหมาะสมภาพที่ชมมีลวดลายใดซ่อนสุมอำพรางความเลวร้ายหลอนใจลุมเป็นภาพกลุ่มที่ควรวางให้ห่างตา นะครับบทนี้ คือเป็นบทที่เราแต่งกันระหว่างทานข้าวระหว่างที่เราจะรอรถตู้อาศัยเขากลับบ้าน วันนั้นผมได้ รางวัลชนะเลิศประเภทกลกระดาษในงานวันยุกวีปี 2550 ครับอันนั้นเป็นงานแรกที่เราได้รับรางวัล ซึ่งวันนั้นแหมอยากจะบอกประสบการณ์วันนั้นผมแต่งตัวคือ เรา ไม่ได้คิดว่าเราจะได้รับรางวัลเนาะเราก็ใส่เสื้อวอร์มประมาณนี้แหละครับแต่เป็นสีชมพูบานเย็นเนาะกางเกงเดฟดิกกี้สีเขียว ก็เป็นแบบรองเท้าผ้าใบมฟมฟหน่อยนั่นแหละครับอาจจะไม่มีรูปให้ดูเพราะว่าวันนั้นไม่ได้ตั้งใจจริงแล้วก็ไม่กล้าเอารูปนั้นมาดูอีกครั้งหนึ่งเลยเป็นแบบ
ครับ
เป็นรูปที่แบบ
แต่มีเกียรติบัตรนะเกียรติบัตรอยู่ในตู้นะ
<laughs> ยังพอมีอยู่ครับ
ยังมีเกียรติบัตรอยู่
แต่คือวันนั้นเราแบบ ไม่ได้ตั้งใจแล้วเราก็ ฝึกฝนมาเรื่อยๆเหมือนกับเป็นกำลังใจแล้วทีนี้เราก็เลยฝึกฝนมาเรื่อยๆจนถึงได้รับรางวัลประเภทกลสดอย่างเดียวเดี๋ยวรอ ต่อมา ซึ่ง สุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกว่าจริงๆผมเป็นคนหนึ่งที่ดื้อมากนะครับเป็นคนที่ ไม่ค่อยฟังใครอันนี้กว่าไม่ฟังใครเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนเรื่องการใช้ชีวิตอะไรประมาณนี้ครับ เป็นคนที่ เรียนจบไปหรือระหว่างเรียนเราสูบบุหรี่เราดื่ม เหล้าเราสูบบุหรี่อะไรเงี้ย ทุกจนจบเราก็ยังสูบอยู่ซึ่ง ทุกวันนี้ผมเลิกแล้วนะครับเพราะว่า อาจารย์วิษณุจะบอกตลอดแม้กระทั่งเราเรียนจบแล้วเราก็ยังคุยกันอยู่ตลอดว่า ควรเลิกนะเราควรทำใช้ชีวิตไปแบบนี้ เราควร ทำอะไรต่อไปแม้กระทั่งตอนที่ผมมา ทำงานแฟชั่นเนี่ยผมยังโทรหาปรึกษาอาจารย์เลยว่า แบบนี้เราควรจะไปตรงนี้นะเราควรจะไปดูอะไรตรงนี้เพื่อจะบอกว่าเป็นประสบการณ์ของเรา ที่ผมพูดมานี่ก็จะหมายถึงว่าผมจะหมายความว่า คือจริงๆแล้วคำว่าครูของอาจารย์วิษณุอ่ะ ไม่ได้หมายความว่าจะอยู่แค่ในโรงเรียนอย่างเดียวแม้กระทั่งผมจบไปแล้วอ่ะ อาจารย์ยังอยู่กับผมจนทุกวันนี้เลยครับขอบคุณครับ
ต่อมาเชิญธีรเดชครับ
ครับสำหรับผมนะครับก็อย่างที่อาจารย์บอกนะครับว่า ก็ถ้าไม่เป็นเด็กบ้านนอกธรรมดานะครับส่วนมากก็จะเล่นกีฬาเวลาว่างก็เล่นกีฬาลงสนาม ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับเรื่องการเรียนเท่าไหร่นะครับ จนอาจารย์ได้มองเห็นนะครับก็ พาไปแข่งพาไปฝึกจนได้รับรางวัลกับพระเทพนะครับคือเหมือนแบบเราภูมิใจมากว่าจากเด็กบ้านนอกจากไม่รู้เรื่องอะไรเลยจาก ไม่รู้ว่ามาโรงเรียนแล้ว มาทำอะไรมาอะไรยังไงนะครับแต่ว่าเราสามารถไปได้รับรางวัลถึงกับ มือพระเทพนะครับเราก็ ภูมิใจครับว่าเรา สามารถทำได้ขนาดนี้แล้วสามารถ สร้างรายได้ให้เราด้วยครับ
ครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับเชิญมณีนุชนะครับ
ค่ะ สำหรับมณีนุชนะคะ อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันมากมาก มากมากเหลือเกิน ถ้าจะพูดถึงท่านอาจารย์วิษณุนะคะหนูจะร้องไห้ตลอดเวลาตั้งแต่หนูมา ขออภัยนะคะ คือหนู ต้องย้ายมาจาก โรงเรียนหนึ่ง <laughs> ขออภัย อย่างที่อาจารย์บอกหนูย้ายมาจากโรงเรียนหนึ่ง มาต่อม.4 ที่นี่นะคะ สายตาทุกสายตาจับจ้องมาที่หนู เพราะว่าวันที่เข้ามาวันแรกเด็กใหม่จะต้องไปยืนที่หน้าแถว เพื่อที่จะแบบ มีท่านอาจารย์นะคะผู้อำนวยการจะแนะนำว่าเด็กมาใหม่ทำไมจะต้องแนะนำเด็กใหม่ เพราะว่าจะเป็นส่วนน้อยค่ะ ที่จะได้มาตรงนี้ นอกนั้นเขาก็อาจจะไปสอบได้ที่อื่นที่ดีกว่านี้ หรือมีกำลังทรัพย์พอที่จะเรียนต่อที่โรงเรียนที่มีค่าใช้จ่ายหลาย ๆ อย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทาง เพราะว่าบ้านหนูมันจะไกลจากในเมือง ก็เลยจะต้องมาอยู่ที่นี่ สายตาอย่างแรก สายตาก่อนเลยค่ะ อย่างแรก จากคณะอาจารย์ด้วย แล้วก็เพื่อนๆในรุ่นเดียวกัน ไม่มีเพื่อนเลยค่ะ ตอนนั้น มีอาจารย์วิษณุเดินเข้ามา หนู เป็นอะไรมาทำไมถึงย้ายมาที่นี่ มีปัญหาที่บ้านหรอ หรือว่าอันนี้จะเป็น หลายๆคำถามเด็กผู้หญิงที่มาตรงนี้นะคะ มีครอบครัวมาหรอ มีลูกมาหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีปัญหาอะไรมา อาจารย์วิษณุจะเป็นอาจารย์ท่านเดียว ท่านแรกที่เดินเข้ามา ถามว่าปัญหาคืออะไร แต่อาจารย์จะไม่ได้ เค้นความอะไรมาก ไปที่บ้านเลยค่ะ ไปที่บ้าน นะคะ แล้วก็จะรู้ว่าหนูเนี่ยมีน้องชายอยู่กับพ่อ พ่อเลี้ยงมา มีพ่อคนเดียว อ่ะ แล้วก็หลังจากนั้น ตั้งแต่ม.4 เทอม1เลยค่ะ ดึงไปแต่งกลอน ซึ่งตอนนั้นหนูก็มีพื้นฐานแค่ประมาณว่าเคย ทำนองเสนาะบ้างอะไรบ้างมาด้านภาษาไทยอยู่แล้วจากโรงเรียนเก่าอาจารย์วิษณุก็จะติดต่อไปกับทางอาจารย์โรงเรียนเก่าแล้วก็ศึกษาพฤติกรรมว่า หนู เป็นยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วอาจารย์วิษณุจะเปิดรับ ทุกความคิด แล้วก็ทุกๆเรื่องที่หนูเข้าไปปรึกษาเอาง่ายๆว่าเหมือนผู้ปกครองคนหนึ่งเหมือนพ่อของหนูคนหนึ่งนะคะตอนนั้น ดูแลทุกอย่างมีเงินไหมมีเงินมากินไหมมาโรงเรียนกันยังไง ทำให้ตอนนั้นหนูรู้สึกว่าหนูจะต้อง เข้ามาแต่งกลเพื่อที่หนึ่งเลยหนูแบบได้ออกไปจากตรงนี้ได้ออกไปจากกระทุ่มแพ้วไปเห็นในเมืองไปเห็นอะไรต่างๆมากมายจากเป็นคนแบบว่า กลัวหน้าไม่ค่อยยิ้มนะคะแต่ก็ต้องรู้จักปรับตัวเหมือนที่อาจารย์แนะนำคอยบ่มเพาะคอยขัดเกลาว่า ถ้าเธอไม่เข้าหาคนอื่นไม่มีใครเดินเข้ามาหาเธอแน่นอน เพราะว่า ต้นทุนเรามันต่ำอยู่แล้วนะคะ ได้ไปแต่งร้อยกองได้ไปแต่งคำประพันธ์ไปเป็นทีมไปกับพี่ๆคนอื่นๆนั่นทำให้หนึ่งหนูมีเพื่อนเข้ามานะคะ ก็เลยคิดว่าถ้าไม่อยู่กับอาจารย์วิษณุไม่อยู่กับกลุ่มนี้คือตอนนั้นรู้สึกว่าไม่ได้มีคุณค่าอะไร นะคะ นอกจากคุณค่าตรงนี้ได้ความรู้เข้ามานะคะได้การดูแลเอาใจใส่ด้วยเข้ามาซึ่งจริงๆแล้ว หน้าที่ของครู ใน จริงๆแล้วไม่ต้องมาขนาดนี้ก็ได้นะคะไม่ต้องดูแลลูกศิษย์หลายๆคนขนาดนี้ก็ได้แม้แต่ตัวอาจารย์เองปัญหาสุขภาพก็มีอยู่แล้วนะคะแต่ก็นึกถึง ลูกศิษย์นึกถึงคนอื่นอยู่เสมอ นะคะไม่เคยบ่นท้อว่า ตัวเองไม่ไหวจะพูดแค่ว่า ฉันจะพาเธอไปไปไหมฉันจะพาเธอไป แต่ ก็จะคอยดึงอยู่ตลอดมันก็จะมีช่วงที่แบบว่าติดเล่นบ้างอะไรบ้างมีท้อถอดใจพ่อแหละพ่อบ่นไม่อยากให้ไปเพราะพ่อกลัวว่าไม่มีเงินจะให้ลูกติดตัวไปไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยค่ะจริงๆไปแล้วกินดีอยู่ดีกว่าอยู่ที่บ้านด้วยนั่นคือสิ่งที่หนูอยากจะไปอาจารย์วิษณุพาเข้าร้านอาหารพวกหนูตื่นเต้นกันมากช้อนจานคงเค้งเสียงดังเลยค่ะ แต่ ได้ทานแบบอิ่ม มีรถนั่งสบายๆ ไม่ต้องเสียเงินแถมเวลาได้รางวัลนะคะ อันนี้คือเงินนะหนูได้อยากได้เงินมากตอนนั้นเพราะมันเงินมันสำคัญกับหนูมาก อาจารย์ให้ลูกศิษย์เนี่ยค่ะ3 คน แบ่งกัน อาจารย์ไม่หักพวกหนูเลยสักบาท หนูถือเงินไปให้พ่อ พ่อหนูจากคำที่ว่าจะให้หนูย้ายกลับ อยู่ต่อไปเลยลูก <laughs> ไปเลยลูก หอบเสื้อผงเสื้อผ้าไปนอนค้างบ้านอาจารย์ไม่เคยขัดค่ะ ลูกสาวคนเดียวพ่อให้ไป เพราะความไว้ใจในตัวอาจารย์ท่านนี้ นะคะ จนหนู จบไปก็ยังติดต่อกับอาจารย์อยู่เหมือนเดิม บางทีเงียบไป จริงๆเป็นศิษย์นะคะ จะต้องคอยไถ่ถามทักหาอาจารย์บ้าง อาจารย์จะไถ่ถามตลอด อย่าทิ้งครอบครัวนะ อย่าทิ้งน้องทิ้งพ่อนะ ดูแลครอบครัวนะ ได้ดีแล้ว อย่าลืมนะ นี่เป็นสิ่งที่ อาจารย์จะคอยตักเตือนแล้วก็ คอยเป็นห่วงอยู่เสมอนะคะ จนถึงทุกวันนี้นะคะ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมาก เพราะว่ายิ่งพูดเยอะนะคะ ก็จะ <laughs> ไม่ไหวแล้วนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ท่านอาจารย์วิษณุนะคะ ก็ยังคงเป็นเหมือนทั้งพ่อและแม่ของหนูเหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ หนูก็อยากจะบอกตรงนี้นะคะ เป็นศิษย์ตัวเล็กๆคนนึงนะคะ จะคอยให้กำลังใจอาจารย์อยู่เสมอเท่าที่ทำได้นะคะ แต่ส่วนมากจะเป็นอาจารย์ช่วยเหลืออยู่ตลอด นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณทั้งสามคนนะครับ พาครูจุกไปด้วยเลยนะครับ